บอกว่ากินอันนั้นนี่วะ
เออ
มันก็กินนั่นละ
ได้รถเลยบ่โอ้โหตื่นมาได้รถเลย
ได้ผลไหมเล่าเห็นไหม
ไอ้หลีด้วยนะ เลยมาจัดการเมนูนี้ หนูนาหนูนาพระเจจิตนะพี่น้องดูเบิ้ง นี่ซื้อแกวันก่อนสามตัว โอ้ เดี๋ยวนั่นเลยมา คั่วหนูกินพี่น้องดูเลย
เอ้
อืม
ย
อืม โว้ ไว้ข้าวเหนียว เออจวดว่าเซียรีเขาไหมเออ คักกว่าเป็นช่างประปาเลยได้ประเทศนี้พี่น้อง อุ้ยอืม หนูนาช่วงข้าวใหม่ปลามัน
ร้อน
อืม
แล้วร้อน
จังไหนเนาะ เอามาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวโรงเรียนครับพี่น้องวันนี้มีเมนูอาหารแบบป่าๆนะวันนี้เดี๋ยวต้องนำเสนอวันนี้นะวันนี้เจอกับหลายๆคนครับวันนี้นาเล่มาเป็นเชฟให้เลยนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยสวัสดีเสียวัดอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงเมื่อคืนนี้ได้เรื่องไหมอ๋อได้เรื่องอยู่ครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวสวัสดีนาจิตก่อนสวัสดีช่างขวัญครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้เสียจิตเอินเสียได้วันนี้นี่
เออบนบนบน
อ๋อไม่เลี้ยงวะ
เออยาจริงเออมีบนมีจริงมันเว้ย
โอ้ยไม่เลี้ยงติงมันซื้อรถใหม่
ก็ซื้อรถไถพญากิจนะ
โอ้ยคักอะ
อื
ฮักแพงครับเป็น
ม
เดี๋ยว
บอย
เดี๋ยวเมื่อคืนเมื่อคืนน่าจะได้ผล
เอ
ตอนเช้ามา
อ บอกว่ากินอันนั้นนี่วะ
มันก็กินนั่นละ
เออ
ได้รถเลยบ่โอ้โหตื่นมาได้รถเลย
เออเห็นไหม เห็นไหม ได้ผลไหมเล่าเห็นไหม
ไอ้หลีด้วยนะ
กินอีหยังเหรอครับเพื่อนกินอีหยังเหรอเมื่อคืน
เอ๊ะ เมื่อวานกินอันนั้นงัวไหม ตัวเดียวอันเดียวไหมงัวไหมกินปุ๊บ
เออเป็นไงล่ะง่ายกินสมไปล่ะ
พอจะจิตกินสามสี่คำตอนเช้ามาเมียซื้อรถให้เลย
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าของเขาดีจริง
โอ้ คักว่ะ
แหมไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
อ
บ่ธรรมืดาเลย
ม
โอ
ต้นได้เขาเฮียนอยู่
้
ดีนะผมอ่ะ
มันมีเหลือไหมจัดให้ช่างขวัญให้หน่อย
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไม่เฟนวะ
<laughs> วันนี้นจิตเปิดว่าสลองรถใหม่แกจะให้ปลาไหลฟรีๆแกไปใส่ทุกเช้าล่ะเนี่ยแกสารใส่เอง
อ๋อ โอ
ถ้าหมดคือไปใส่
อ่า
พยกิจิบ่บ่ใส่ปั๊มเพีย
อ่า
อ่า
อ๋อก็คือว่า
แต่เวลาเวลานี่ก็ปล่อยไว้
ครับ
มันจะได้มันจะได้แต่ของสดๆ
วันนี้เรามีหนูนายักษ์สามตัวครับเดี๋ยวเราเลยจะมาคั่วหนูให้กินไปนอนแล้วก็มีเดี๋ยวผมจะแกงอ่อมปลาไหลแล้วกัน
ของใหม่ๆ โอ้
กินกับข้าวฮ้อนๆเดี๋ยวแบ่งกันทำกันนาเล่นาเล่ผัดเผ็ดผมจะแกงอ่อมอยู่ในคลิปเดียวกันเลย
โอ
นะ
้
รถใหม่ฉลองรถใหม่เมื่ออื่นนี่ถ้าใครสะดวกอ่ะ พอจะจิตปิดซอยได้เมื่ออื่น
เออ จะได้นะ
บ่ได้กินซอยดอกเอาธรรมดา
บอกปิดบ่ อ๋อธรรมดาเนาะนึกว่าสิปิดซอย
เอาเอาแค่
ออนิว
อ๋อนิว
เดียวได้ออนิว
อ๋อนิวดีแม็กนี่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 คันนี้คันนี้คันนี้ครับอ๋อนิวโอ้แม่คักแท้วะ
อีก
รุ่นพิเศษ
อีกวันที่หกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่
วันที่สิบหก
วันที่หก เดี๋ยวจะไปหาอำเภอลี
ปาทิโท
ไปที่ที่ไปแล้ว
เอ้ยคักแท้วะไปเบิ้งปลาไหลนะ ปลาไหลอยู่ไหนไปเบิ้งนะ
มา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 เบิ่ง
บ้านพญาจิตครับติดบ้านโรงเรียนนี่แหละบ้านร้านจิตนี่ มาขึ้นกินนั่นไปข้าวเดียวไหมได้รถตื่นเช้ามาได้รถปิอัพคันหนึ่งเลยเว้ย คักแท้วะ เล่นๆก็ได้อีหลีตัวนี้เนาะ ไหลเนาะปลาไหลนาแท้ๆเลยพี่น้อง แกก็ขายไม่แพงด้วยนะปลาไหลนี่คนน่าชิดคนขายกิโลแปดสิบกิโลร้อยบาทเองนะ
อืม
พี่น้อง
บ่คันคันปกติก็คือว่ากิโลละร้อยอ่าบ่ต้องคัด
กิโลร้อย อืม
ตัวปลาเออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยินน้ำเราก็ได้
อืมนี่นี่แหละเดี๋ยวเราจะเอาไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเอา อืมบัดนี้
แกงอ้อมแรงนี่แหละ
มื้อนี้
ฉลองรถ
ฟรี
วันวันนี้ฉลองรถไอ้เปิ้นเอิ้นว่าอย่างวะ
<laughs>
ฉลองรถล่วงหน้าด้วยพี่น้องเมื่ออื่นฉลองตอนเช้าจริงแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะมีการเดินทางนะพี่น้องพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันแต่เช้า เป็นทริปยาวนะครับมีทีมงานสามเท่าผู้ยิ่งใหญ่พรุ่งนี้จะไปตะลุยกันสามโสดสามหนุ่มครับไม่ใช่สามโสดสามหนุ่มครับพี่น้องต้องรอติดตาม
นี่ยาวมานี่ถ่ายเลยเอ้ย
โอ้ อืมปลาไหลนาแท้ๆเนาะ
ครับแต่แต่มันมันบ่ตกบ่ไง
อืมพอดีพอดีพอดีแซ่บไปแล้วเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวรอนาเล่มาครับเดี๋ยวเราจัดเมนูกัน
ครับ
แตงโมบอแตงโมบอ
ครับอ้ายแตงโมครับ
<laughs>
ขายเพียงง่ายยี่สิบก็ขายครับขายกันด้วยละเศร้าครับ
อ๋อเขาลดราคา อุ้ยชอบจังขวัญ
ครับพอ หน่วยละเก้าบาทแม่สามหน่วยหาสิบครับ
พร้อมกันได้ยัง ไปไปได้ละเราโอ้
เดี๋ยวเอานี่ไปให้ประวัติลองก่อน
เขาเรียกอะไรนะสามเท่าบ่
อ่ะเฮ้ยว่าสามเท่า
สามอะไร
สามมุมสามมุม
สามเก๋า สามมุมสามมุม
ช่างขวัญบอกจะไปแก้บน
อ่าใช่
ที่หลวงพระบาง
ไม่รู้ว่าแกไปบนอะไรไว้นะครับผมถามแกก็ไม่ยอมตอบว่าแกไปบนอะไรไว้แต่ว่าขอให้เป็นเพื่อนหน่อยเป็นเพื่อนไป
อ่า แต่ว่า แต่ว่าผมจะไปแก้ร่าง เอ้ย ฟังก่อนจะไปแก้ร่างที่หลวงพระบางเพราะว่าถูกเลขสองตัวล่างหกหก้
อ่ะ แกล่าง โอ
อ๋อได้มาพันแปด
อ่า
ซื้อไปแปดพัน
โอ้
สปอนเซอร์
ก็เลยจะไปแก้ร่างซะหน่อย
คุ้ม
เขามี
คุ้มเนาะ
คุ้มคุ้ม
เออเออ ไปเดี๋ยวรอนาเล่มาแป๊บนึงครับพี่น้องหนูตัวมักง่ายนึงนะเอารถผมไปคันเดียวครับพี่น้องพรุ่งนี้เราลุยกันยาวไม่ใช่ไม่ใช่ไปหลวงพระบางไม่ใช่ที่เดิมอีกแล้วไม่ใช่นะครับเราแค่จะไปหลวงพระบางแค่คืนเดียวที่เหลือเราจะยิงยาวกันมาก
เลยไปตามหาช้างเผือก
อืม อ่า เจอแน่เดี๋ยวเราไปรอบนี้เจอช้างเผือกแน่นอน ไม่เปิดนะ All New Isuzu D-Max โอ้รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ
ครับผม
เขามันเปิงกันนะจิตอีหลีได้เนี่ยเนาะ
อ๋อมันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของตะกิดไง
เออ
ตั้งแต่มือแรกแล้วถ้ามัน
เออ
อ่า
ปล่อยมันมันไปได้กิโลละเนี่ย
เออแมนยู
มันจ่าไว้ยี่จิตไป
นี่แหละต้องต้องคือความดีความชอบผมเด้
อ่า
เพราะว่าผมเมื่อกินมาว่านเนี่ยนะกินปั๊บเมียซื้อรถให้เลยไหมโอ้ยคักกว่า
อันนี้
เออมันมันมันยังสี่ตัวหลาน พอจิตว่าว่าหยอกลูกว่าหยอกหลานเออเดี๋ยว วันมืออื่นได้ออกบ่
อ่า
เอามืออื่นเดี๋ยวใจจิตเอาดอกไว้
เออ
เออวันนี้ได้ออกแล้วก็บ่ใกล้จักโตเลยไป
อ่า อ่า
เอ
เมียเลยซื้อให้
อ เออแหละก็เพราะว่าของดีของผมมาแล้ว
มันก็น้ำกันนั่นละ
อ่า
ฮาหรำฮาหรำวัว
แล้ว กินตัวเดียวอันเดียววัวไปแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่ได้ถามนาเลไปยังไงวะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววันนี้แกไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยว ไม่รู้จะไม่มา
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาถามนาเลมันเป็นอากาศเป็นยังไงมื้อนั้น <laughs> มาได้รถน้ำเพลินบ่พี่ฟังพี่มันได้รถคันหนึ่งพูดดิ อ่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะตำพี่แกงรอนาเลนะครับพี่น้อง นี่นี่เราจัดกันที่เก่าที่เดิมครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันแล้วนะพี่น้องเด้อ
ครับ อยากให้ทุกคนติดตามนะจ๊ะ
อี พี นี้น่าจะสนุกครับไปยาวไปไกลพอสมควรแต่ว่าขออุบๆไปหน่อยว่าไปไหนแต่ว่าจะไปนอนหลวงพระบางแค่คืนเดียวมันเป็นเส้นทางที่เราจะเดินทาง
แต่เราก็ต้อง <laughs> ไว้ก่อนไว้ก่อน
จัดไป
มันไหล มันกินแล้วมันไหล
อืม เครื่องเทศหอมๆกะปิพริกแห้งกระเทียมหอมแดง สวัสดีเจมนด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ยืมเสวัสไปเที่ยวหน่อยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำประกันไว้กี่วัน
ฮะยังไม่ได้คลิกทำเลยเนี่ยไม่รู้วันกลับไง
อ๋อ ทำประกันไว้กี่ล้านอ่ะ
ห้าล้านพอละ
รอบก่อนไปเที่ยวกับเสียวัดเจมนทำประกันให้ไปประมาณสิบล้าน รอบก่อนทำกี่ล้านเนาะสิบล้านเหรอ
รอบก่อนเก้าอะ
อ๋อรอบก่อนเก้าล้านตอนไปตอนไปเชียงตุงทำประกันไว้เก้าล้านครับรอบนี้ไปลาวทำไว้ประมาณสัก
รอบก่อนเก้า
เท่าไหร่ไม่รู้อะ ยังไม่รู้วันว่าไปกี่วัน <laughs> ไม่มีกำหนดกลับ
ยังไม่รู้วันยังไม่มีกำหนดกลับเดี๋ยวทำเผื่อเผื่อไป
ยังไม่มี เออทำเผื่อๆไป
ทำเผื่อเผื่อไป
วันนั้นไปเชียงตุงบอกเลยขออยู่ต่ออีกวันนะต้องได้ทำประกันภัยเพิ่มอีกวันหนึ่งอะ อ่ะตำพริกแกงแป๊บนึงเดี๋ยวรอนั่นเองมาครับพี่น้องโอ้เสียงอย่างว่าม่วนหูได้ว่ะ
โอ้แก้วแก้วยางผมมีเอามาหน่อย
พริกแกงออมปลาไหลได้แล้วพี่น้องอันนี้แกงออมเมืองเมืองเด้อ
โบนั่นน่ะ ดูดูกี่เป็นเนาะ
แกงออมไปเปื่อยๆแล้วก็นี่เดี๋ยวขึ้นนาเลมาจัดการเมนูนี้
เยสุ พอโดนเนาะ
หนูนาหนูนาพระเจ้าจิตนะพี่น้องดูเบิ้ง นี่ซื้อแกมันก่อนสามตัว โอ้ เดี๋ยวขึ้นนาเลมา คั่วหนูกินพี่น้องดูเลยจะแกงออมอ้าวเป็นแต่แซ่บบ่ นี่หนูนาเด้อหนูนาโอ้ เหมาะครับปิ้งน้ำเน เนี่ยแดงๆเลยเห็นไหม หนูนาแท้ๆครับหนูวันหนูอำเภอเวียงเชียงรุ่งอืมขาวๆสาวๆ ทำให้แกงก็นึงเดี๋ยวไปทำปลาไหลต่อ เชฟประจำหมู่บ้านนะ
ครับผม
เสียวัดว่าเชฟประจำหมู่บ้านเรามาสวัสดีครับนาเล่
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นาเล่จะมา
โอ้พร้อมหน้าพร้อมตาหลายท่านหลายคนเลยมื้อนี้
ครับ
มาจากเชียงใหม่กับมา
อ่า <laughs>
<laughs> มาจากเชียงใหม่แต่ว่าเมนู
เดี๋ยวกลางเดือนเนอะเดี๋ยวกลางเดือนนะจัดใหญ่กว่านี้
ฮะ อ่า
นะเดี๋ยววันเกิดพี่เค
มี อ๋อ
พัทยาเดี๋ยวเราวันจัดวันปิดสวนเลยวันนั้น
อือหื
มีนักร้อง
อ
อ่านั่นเลยวันนี้ลองดูวันนี้มีหนูสามตัว
ลุงเด่นว่ามีในสามตัวซั่น
โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง
เริ่มเข้าไม้แล้วลุงเด่นเริ่มเกี่ยวเขาแล้ว
อ๋อเป็น อ๋อเข้าไม้ป่ามันนั่นเลยเนาะ
เข้าไม้ป่ามั่นปูมั่นหนูกับมั่นเพราะว่าหนู้มันกินเขา
โอ โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้อง
<laughs> มันก็เลยมั่น
นี่
อืม
ครัวแซ่บๆปะ
อืม
อยากกินเป็นข้าวใหม่ปลามันอีหลี
อืม
ตัวนี้เขาปิ้งหมดนั่นเลยเป็นแซ่บปะ
ปิ้ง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 ตัวมันหลายเกิน
อ่าเอาครัวสักสองตัวเนาะตัวใหญ่นี่เขาปิ้งกินเนาะ
เออปิ้งตัว ปิ้งตัวนึงอืม
อืมนั่นแหละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นทะเลทำหนูแป๊บหนึ่งพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ๋อพี่น้องนี่พริกแกงข้นหนูนาเล่ครับนาเล่เป็นคนปรุงเองนะโรงเรียนแผนกตำครับพี่น้อง ใส่หัวจิ้งไคร้ใส่เครื่องเครื่องต้องถึงเนาะเมนูพวกนี้ครับสูตรนาเล่ครับพี่น้อง กินเมนูนี้ต้องเรียกนาเล่อย่างเดียวครับพี่น้องมันแบบสะใจมากทั้งเผ็ดทั้งอร่อยกินข้าวนี่แซ่บเลย ไปตามให้นาเล่แป๊บหนึ่งครับ แล้วครับพี่น้องมาแล้วเด้อ
อ่า
เสียวาดว่าอย่างก็ ไอ้เชฟประจำบ้านนอกวายครับ
เชฟประจำตระกูล
มันโดนบังคับบ่มีไผเฮ็ดแหมก็เลยได้เฮ็ด
เชฟประจำตึก <laughs> อ๋อแต่ว่านาเล่นี่ช่วยกันช่วยงานนี้นะนาเล่นี่ว่ามีการมีงานขณะไปเที่ยวโรงเรียนมาตีสองอ่ะเขามีบ้านงานแต่ง
อ่า
มีงานศพอะไรก็ต้องไปช่วยเขาตลอด
สุดยอดแล้ว
ว่าเอามือ
ถ้าล้มกำนันเนี่ยได้อ่ะ
เนาะ
ต้องเอามือเขาไว้กันว่าต้องมีวันของสักวันน่ะ
อ๋อ
นี่
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้กำลัง เขาเรียกว่าอะไร
เออ
หวานล้อมหวานล้อมหวานล้อมนาเล่อยู่ว่าให้ไปกับทริปทริปกับเรา
ก็ เออ เออ
<laughs> จะได้จะเป็นทริปสี่หนุ่มสี่มุม
นั่นเลยว่าฝนตกอาทิตย์ก่อนพายุเข้าไม่ได้ไปกินยางอาทิตย์ไป
<laughs> ขาดขาดรายได้
เออ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ พริกแกงหอมๆพี่น้อง ขั้วหนูครับพี่น้องเด้อสุดนาเลเด้อแกงอ่อมปลาไดโรงเรียนอยู่นู่นพี่น้องรอแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ย
ผมแกงข้าวเดี๋ยว
ตายแล้วเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เอากันต้องต้องคั่วหนูก่อนดิ
ยัง โอ้นาเลลืมสูตรครับพี่น้องไม่ได้เฮ็ดโดน
บ่ได้สั่นจะได้บึ้มเองเลย
อ่ะเออเดี๋ยวจะมันนี่มีไฟลุกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนาเลเอาพริกแกงออกก่อนโอ้โถนาเลพี่น้องเพื่อนนาเลลืมสูตรครับคือจริงๆถ้าไม่ต้องการไฟบุ้มอ่ะ ก็
คั่วเลย
เอ่อคั่วได้เลยแต่วันวันนี้เราต้องการแบบโอ้ชอบโรงเรียนต้องอยากให้นาเลโชว์ไฟหน่อย ว่าอ่า
ว้า
อืม นี่ เดี๋ยวรอเออเติมเติมทานหน่อยเติมทานหน่อยนี่ พี่น้องสูตรนี้รับรองเดี๋ยวอยากย่ายข้างบนนี่เราจะเคลียร์อยากย่ายครับพี่น้องวันนี้นะ
หลอดไฟนอนน้องไหม
เอาละครับพี่น้องตอนนี้
สูตรนั่นเลย เอาหนูนา
เชฟนาเล่เราได้หนูนาลงไปกับ
เออหนูนาสดๆลงไปคั่ว
ลงไปเตรียมคั่วกับหม้อน้ำมันแล้ว
อ่า ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำลำไยน้ำโสมน้ำ
หน้าอยู่แต่ว่าอาจจะบ่สดปานใด
โอ
โสม
้
วันนี้มีโสม
สมจากเกาหลี
เกาหลี บึ้มไม่บึ้มรอดูครับ
อ่า
โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เมนูนี้แล้วแต่คนชอบนะครับพี่น้องแต่ว่าบอกไว้เลยว่า ได้ชิมสูตรนาเล่แล้วโอ้แซ่บหลาย
เนี่ยมันใจเจ้าห้องแบบเติมอ่ะ
เสียว่าจะไม่เคยจิ้มฝีมือนาเล่สูตรนี้นะ
มันน้ำเป็นน้ำไฟ
ยังยังครับยังยัง
อ่าครั้งแรกที่เสียว่าจะได้จิ้มในวันนี้นะ
ใช่ไหมแต่มันไม่มี มันไม่มีอันเนี้ยเดี๋ยวเอาอันเนี้ยเดี๋ยว
มาหลังนี่ลุงเด่น
ต้มอีกต้มอีกนะ
เดี๋ยวต้ม
สั่งหนูสองตัวแล้ว
อีหนู
หนูนี่แหละ
อ๋อ นึกว่าอีหนู
เออ ไปอู้ไปเลยเนอะเพิ่นกินคืนเดียวเพิ่นได้รถปิอัพกันหนึ่งอ่ะ
เออ
เออ แต่ว่านี่ น่าจิตกิน กินไข่หลำงัว
อ๋อได้เรื่องเลยนะ
ได้เรื่องเลยอ่ะกินปั๊บเมียซื้อรถให้เลยอ่ะ
ได้เรื่องนะได้รถ ได้รถ all new คันหนึ่งเลยนะ
ออนนิวเลยนะ
<laughs> ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป
จอดขวางหน้าขวางตาหลายแล้ว
เออ
ก็ได้เดี๋ยวนี้
เออ ได้เมนูเด็ดแล้วกินแล้วก็ไปจังไหนวะเดี๋ยวเราถามนาแลอยู่นาแลได้เรื่องกับเพิ่นบ่
นั่นแหละนะนั่นแหละนะ
นาแลโบท็อก
นั่นแหละบนอ
แค่เอาเกลือ
เมื่อคืนนี้นะแกอยู่อีกนิดนึงนะภาษาอังกฤษมานะนั่นแหละ
เอ อ
ต้องภาษาไต้หวันก็
เนี่ยไต้หวันก็ได้เด้นั่นนั่นแหละ
เออ
เออ
นี่ผู้บ่าวไต้หวันเด้ นาเล่กำลังผัดหนูอยู่ลุงเด่นก็จะแกงออมวันนี้เน้นของเน้นอาหารป่าครับวันนี้ทั้ง หนูนาปลาไหล เป็นแบบสายกับแกล้มสายกับข้าวตอนเย็นๆนี่เหมาะพี่น้องนะสูตรลุงเด่นก็พริกแกงตามไปละเครื่องเทศบอกแควน หลายๆใส่น้ำมันพืชไปหน่อย กล้องถอยไปเลยทีนี้กล้องถอยไปเลยครับกล้องถอยไปเลยไม่เป็นไรนี่พริกแกงเฉยๆตามทั่วไป นี่คือปลาไหลนา ไม่สับเพราะเป็นปลาไหลที่ตัวไม่ใหญ่มากต้องติดเลือดหน่อยหนึ่งล้างให้สะอาดก่อนเช็ดเมือกกันออกให้หมดแล้วก็เอาไปคั่ว โอ้ ล้ำไปน้องแกงนี่นะแกงอ้อมนะกินกับข้าวเหนียวห่อนๆโอ้หอมพริกหอมหอมเครื่องเทศบอกแควน อืม นี่แหละ เดี๋ยวมีใบมะกรูดข่าอ่อนซอยนะครับมีตะไคร้ซอยใบมะกรูด เหมาะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ชีฝรั่ง ช่วงนี้ก็คนไปเรื่อยๆให้ให้เมือกมันหายก่อน แกงอ่อมเมืองครับพี่น้อง อ่ะอันนี้ถ่ายนิดเดียวพอเดี๋ยวรอไปดูสูตรนเรไฟกำลังจะลุกเข้าไปน้องเดี๋ยวผมจะสูตรไว้ก่อน เอาละเด้อพี่น้องเฮ้ย
อ่า เดี๋ยว
จ้างจ้าง
เฮ้
อืม
ย
อืม
เอาว้าว
ว้าว
มันบุ่มบุ่มหน่อยเดี๋ยว
อื ม นี่แหละพอพอได้กิน
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆจริงๆเมนูเนี้ยเราไม่ได้ใส่เพื่อเล่นๆแบบโชว์อะไรนะครับคือมันจะดับกลิ่นของ
นี่นึกว่า
หอมข้าว
คาวแล้วมันจะมีมันจะมีความหอมเข้าไป ต้องใส่ครับอืม
แมน เพราะว่าสัตว์ป่ามันถือกับมันนี่ต้องเอาไอ้ไอ้แอลกอฮอล์ต้องเอาดีกรี
อืม ครับ เออ มันกับมันจะเป็นน้ำตาลหน่อยๆแล้วมันก็จะหวานด้วย แซ่บหลายไม่ต้องสูตรนี้นะ แล้ววันนี้นาเล่ก็จะใส่กระเพรากับใบมะกรูดครับสูตรแบบบ้านทุ่งของแท้พี่น้อง เดี๋ยวพี่แกงนาเล่จะตามเข้าไปละ
เอาเอาเอาอีกช็อตได้ไหมเนี่ย
เบิ้ลบ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอชอบชอบต้องวุบเลย
อ๋อไปน้องโอ้
สุดยอดเด้เนาะว่าก็ไฟว่าว่าว่าหยอกไฟสิได้ว่า
อ๋อนั่น อืม
มาแล้วมาแล้วเซียนหลีครับ
เออ มื้อเจ้าได้ว่าซั่น
สวัสดีครับเซรีจังไหนเนาะเซรีเฮาฮะเอ้ย
โอ้ยหิวเราหิวเราไม่เห็นบ่หน้าแดงว่าเราเนี่ย
ให้นะให้ตาให้ไป่เป็นตั้ง
เอ อ โอ้ยคนข้อบ่แข็งจังซี่ล่ะ
เซรีนะเซรีมาแล้ว
นี่เด็กแค่นอนนะ
อาเซรีกินน้ำน้ำแร่โซนะ
ฮะ
เอาเอา
ยังน้ำเลย
กินน้ำแร่น้ำแร่นะ
นั่นละนั่นละ
น้ำแร่นะ
โอ้ยอันนี้อันนี้เขาเอิ้น
น้ำแร่
น้ำแร่
ไหว้ไหว้
น้ำแร่
ไหว้ไหว้
ไว้ข้าวเหนียว เออจวดว่าเซรีเขาไหมเออ คักกว่าเป็นช่างประปาเลยเด้ประเทศนี้พี่น้อง
เดี๋ยวมืออื่น
อุ้ย
ตรวจตรวจ
จวดจวดแล้วนั่นบ่ เออมันเข้าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมากินอ้อมหนูน้ำโยเดี๋ยวไปปิดน้ำปิดหยังก่อน
เออมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ดูแลระบบประปาบ้านหลังหวายทั้งหมดทั้งทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้
อบตครับ
บัดนี้
ไม่อบตเลย
อืม
บัดนี้พญาคิดสิลิ้นเองเลยบัด
เออเออชิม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 
ที่
ผมเอาเช่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่
เออ
สิมา
อ่ามามาเฉลียเด้อ
คำนี้แล้วสิมา
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมา
เดี๋ยว
เลขงามแน่เลข
นาจิบนาจิบว่าเดี๋ยววันแรกมันจะได้รถไถเด้ เพิ่นขอบคุณโรงเรียนอยู่เลยที่ว่าโรงเรียนนี้ชวนมากินมาว่านนี่ รถหน้านี่จะเอาเทรลเลอร์น้ำ
ว่า
รถแมคโครน้ำ
อันนี้คือ
รถไถน้ำ
หำงัวเป็นเหตุ
เอา
ใช่ป่ะ
กินแล้วไปเหาะไปก็คักๆว่ะ รอตอนนี้รอสัมภาษณ์นั่นแหละว่ะนั่นแหละเป็นยังไงนะอากาศนั่นแหละ ได้น้ำอย่างน้ำเพิ่นบ่
ถ้ามาไปมันมาไปมัน
นั่นแหละนั่นแหละได้ง้อสามตัว เดี๋ยวพันซื้อง้อให้สามตัว
โน
อ๋อตัว บ่ธรรมดาตัวนั้น
ไม่ธรรมดา
เออ
ว่าบ่แม่นจะพยกิจได้ผู้เดียวตัวนี้
เออ นั่นแหละได้ง้อสามตัวพอเลย อันนี้นะฝั่งนี้นะ
ฮะ
ได้กินได้ยังวะ
โอ้ผมเมื่อคืนกินอิ่มไปหน่อย
เออ
เลยเป็น แมวกินอิ่ม
เลียมืออย่างนี้
เดี๋ยว เลยไม่ได้กับเขาสักอย่างเลย
อ๋อ
นอนอิ่ม
ตายละ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เป็นเป็นเสือชีต้านอนอิ่มแล้วเมื่อคืนเลยไม่ได้เลยเลย
เอ อ กินหลายโพดด้วยมันกินเกินขนาดเนาะ คนอื่นเขากินสองสามคำเขาได้รถเป็นคันน่ะ
อ่า
เสียว่าแต่กินเยอะไปหน่อย
ก็ย้อน ก็ย้อนแม่แม่ตื่นมาเมียกินสมทาเลยว่าเออผัวกูคือบ่ตื่นที่เดียวอยู่ว่านี่
ขี่ไล่ได้ไงนะ
ความแซ่บความอร่อยอยู่นู่นน่ะ
แล้ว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 
สูตรเจมนนี่เจมนกับนาเลมาเจอกันน่ะได้เรื่องอยู่
เอาอย่างอาจารย์ก่อน
ใส่ ยังว่า
ส้มตำแบบ
ไปยังได้ถ่ายอยู่
ส้มตำซาดิสไหม
ดิ
เออนาเลกับเจมนนี่ตำส้มตำอะไรนี่คือ บ่แม่นบ่แม่นส้มตำเอิ้นเจียวเจียวบักฮุ้งคุณว่า
ว่าแต่ใหญ่ๆก็ใหญ่ผด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้วบัก
เผ็ดเผ็ด
อ่ะยายถือนี่ยายเคลียร์มันนี่
มันใหญ่ด้วย
อืม
มันใหญ่ด้วย
แก้วบัก
อืมเอาซอกโรงเรียนเอาใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยดูพี่น้องทานตำบักฮุ้งไหม โพดโพปักโม่ปักแตง
โอ้โหแต่ง
เด
สองร้อยเจ็ด้
อพี่น้องเอ้ยมาแล้ว
สอง
อืม
โอ้บ่
ครั้งแรกที่เซว่าจะได้จิ้มวันนี้นะ
บ่นั่นเด้ มาแบ่งกันกับปนี้
หอมไปใน
เพราะว่า
ก็แล้ว
สวนเลยแหละ
ปกติพอเจอนั่นเลยก็จะได้กินเมนูอื่น
โอ้มาแบ่ง คนละ
เมนู
อ่า
ร้อยห้าสิบนี่ได้ตกอยู่หมู
นี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ตรงกันเวลาไม่ตรงกัน
สองร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
เมนูตามฤดูกาล
ครับผม
อ่า
เพราะว่าช่วงนั้นมันต้องแม่นฤดูดับฤดูกาลของหนู
โอ้กลิ่นหอมมาก
ฤดูกาลนี่คือข้าวใหม่ปลามัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ว่ายังคิดว่าว่าแบ่งกับปนี้เอาเอาแบ่งแล้วก็มาสั่งนะ
เหมือนแต่งงานใหม่ว่ะ
แต่งงานใหม่
คันก็ละร้อยห้าสิบก็โอเคอยู่
เออ
สามโล
มันมันสามโลแต่ว่ามันสามโลมันสามโลสองโล
เครื่องอะไรจะเยอะๆหน่อยแล้วก็ ก็คือเน้นอาหารป่านี่ก็คือต้องเผ็ด
ต้องเอารสเอาต้องต้องต้องเอารสจัดๆเลย
ครับอาหารป่านี่ต้องแบบเผ็ดๆหน่อยแล้วก็
ต้องให้มันครบเครื่อง
ครับ
ต้องเครื่องเทศนี่ต้องเครื่องเทศสูตรเหนือสิละ
อืม คือผมบอกเลยว่า
มีหลาย
ผมบอกเลยว่ากินแล้วร้องไห้นะเดี๋ยวเจอกะเพราเจอใบกะเพราควายเจอใบยี่หร่าใบมะกรูดอีก
ความเผ็ด ความเผ็ดชาของนี่นะ
ครับ
สมุนไพร
คือกินแล้วหยุดไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
คือต้องกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆเพราะมันมันจะอร่อยมากครับ นะวันนี้ กินข้าวกันแซ่บๆพี่น้องนะ
เขากะเพราควายกับอันนี้มัน
อ่าอัญเชิญละอัญเชิญเนื้อเนื้อหนู
อืมอาหารป่าสูตรนาเล่พี่น้องเด้อพี่น้อง
อัญเชิญ
อืม
ว่ามันใช่
อืมแซ่บแท้หอมหอมเลยพี่น้องเลย
เรากำลังหว่านล้อมอยู่นะ
อ่า
อยากให้ป๋าเล่ไปกับเราเพราะว่า
อ่า
มัน
ถ้าเราไปเจออาหารป่าอยากให้ป๋าเล่
สุดยอดเลย
จัดให้อย่างนี้นะอ่า
อ่ารังสรรค์เมนูให้เราแบบเออเสียดายเหมือนกันเสียดาย
เอ อ สุดยอดสุดยอด
โอ้ยใจอ่อน
หว่านล้อมอยู่หว่านล้อมอยู่
ใจอ่อนซะเนาะ
เพราะว่าเพราะไปงวดนี้พวกเราจัดหนักแน่นอน
เออจัดนั่งแน่นอนแหละพี่น้องต้องรอที่ตามครับ แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็ เตรียมข้าวกับข้าวกับปลามานะครับมากินข้าวกับลุงเด่นนะเล่ทีมงานลุงเด่นนะครับพี่น้องนี่
มันย่างไงบัดนี้ ไปตัวเองก็ได้ก็ได้
นะ วันนี้กินข้าวให้อิ่มนะ
บัดนี้เขาว่า
ครับ
พรุ่งนี้เราจะขับรถประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมง
เอา ใช้ก็ได้
โอ
ขับยาว้มาก
เพราะว่าบัดนี้
โอ้
เพื่อเราจะไปกินข้าวเย็นหลวงพระบาง
ครับ เพราะว่าทริปนี้ปกติ
มันมัน มันถือ
ลุงเด่นจะไปนอนอยู่หน้าด่านก่อน
อ่า
แต่นี่เราไม่นอน
ยาวเลยเราจะเราออกเช้าแล้วก็
เรายิงยาวจากบ้านล่องไหวยิงยาวไปนู่นเลย
ก็คือจะไปกินข้าวเย็นหลวงพระบาง
ครับผม
แล้วก็อีกวันนึงเราก็จะยิงทางเดินทางยาวเหมือนกัน
อ่า
เซวัตลองโชว์หน่อยนี่พี่น้องเด้อเอิญเอิญ เอฟ ซี ไม่กินน้ำแดงเซวัต
มามาครับมาครับเด้อพี่น้องวันนี้เวลาเพิ่งจะหนึ่งทุ่ม
ครับ
อ่าเวลา
เราอยู่ไม่เกินตีหนึ่ง
<laughs> แล้วพรุ่งนี้หกโมง
ตื่นตีสี่
หกโมงหกโมงเราเดินทางอีก
หกโมง พี่น้องกลัวหนูน่าเล่ไหม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
เอาขอซ่อนนะเซวัตเนี่ยเอาตะเกียบเซวัตสีเมืองนะ
มันกันหน่อย
สุดนาเล่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ครั้งแรกของผมเด้อ
อืม
เอฟ ซี จะบอกว่าเอ๊ะทำไม เสี่ยวัดนี่มีครั้งแรกบ่อยจังอะ
อ่า
คือปกติผมก็อยู่กับเจ๊บุญก็กินอาหารทั่วๆไปครับ
อ่า
เอ่อทั่วไปแต่ว่าบางทีพอมาเจอลุงเด่นเนี่ยอะไรแปลกอะไรที่ไม่เคยได้กินหรือว่าเคยได้ลอง
ลุงเด่นไม่ค่อยกินอาหารธรรมดานะ
<laughs> วันนี้มาเจอเชฟประจำตระกูลวันนี้ต้องลองให้หน่อย
เออ เจเนี่ยนั่นเลยเชฟประจำตระกูลไม่ต้อง
วับให้อื
หนูนะช่วงข้าวใหม่ปลามัน
มร้อน <laughs> แล้วร้อน
อืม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 
จังไหนเนาะ
โอ้
อืม
อืม ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยะ
เออวันนี้จะถึงดวงดาวหรือเปล่าวันนี้
เออ
เออดวงดาวอะไร
อร่อยอร่อยครับอร่อย
เอาแซ่บบ่
อืม
ฝีมือนั่นเลยนี่นี่นี่
พริกไทย
โรยพริกไทยตามหลัง เผ็ดชาไม่พอนั่นเลยเพิ่มความ
อะไรก็ได้ให้มัน
เนี่ยมันจะนุ่มๆแล้วก็
ขาดไป
หนูช่วงข้าวใหม่ประมาณช่วงอื่นก็ไม่อร่อยนะคือมันกินข้าวใหม่อ่ะ หนูกินข้าวใหม่ไงแซ่บๆไปน้องนะ กินข้าวได้ไปน้องเด้อ
บ่บ่ บ่บ่จำเป็นต้องใส่น้ำมันพืชนะครับอันนี้หนูหนูนี่มัน
อืม มันได้บ่
มันมันมันเองของมันเลย
อืมเนี่ยหนูวันอาทิตย์ไปใส่เองเนี่ยไปใส่ใส่อย่างนี้ใส่กัดฟันบ่
ใส่กับฟัน
กัดฟันเหรออืม
เออใจอย่างเดียว ไม่เย็น
สุดยอดว่าขายหนูปีหนึ่งได้รถไปอัพคันหนึ่งได้ไหม
นั่นแหละมัน
โอ้ยแกงปลาไหลเด่นกับ
หอมมาก
บัธรรมดาครับพี่น้องอาหารปลาต้นหอมผักชีอย่าให้ขาด แล้วก็ชีฝรั่ง ผมใส่ใบยี่หร่าเข้าไปนิดนึง นี่ใบยี่หร่า ยี่หร่าร้อนแรงใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งแกงอ่อม
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงได้ไหมเนี่ยหอมมาก
เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือชีฝรั่งครับ ชีฝรั่งปลูกเองอยู่ข้างที่จอดรถนี่
ค่ะ
งามงามหลายหลาย
เอามาจากไอ้ มิ้นท์เอามาฝากเลย
นี่พี่น้องดูมาดูเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
ปิดเลย แกงอ่อมเมืองเมืองครับ แกงอ่อมปลาไหลครับนี่ ปิดแก๊สแล้วก็โรยด้วยต้นหอมชีฝรั่ง เนี่ยแค่นี้เอง สุดยอดน้ำซุปน้ำแกงเข้มข้น เดี๋ยวหาอะไรมาตักแป๊บนึง อืมแกงปลาไหล ไม่ตักเยอะเหมือนร้านอาหารแบบพอให้แบบคนกินแล้วอุ้ย แซ่บแซ่บลุงสุลุงเด่นอะไรอย่างเงี้ย จะโรยต้นหอมอีกนิดนึง ใครชอบขมนะครับเอาดีวัวใส่เข้าไปได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปชิมข้าวกันครับพี่น้อง เอาเด้อมายายยายยายมากินข้าวเด้อพี่น้อง
ขายเขาเป็นสามสิบไร ขายเขาเป็นสามสิบไรนี่เขามี
เขาเออ
อ่าโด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 
เขาเข้าบ่มีบ่ เข้ามีอยู่ว่าไม่ได้เอามานำเข้ามีบ่ยาย
เอาหมด เมื่อล่ะ เลขกระติกมา
อืม
ทั้งหน่อยทั้งเย็นทั้งเงี้ยอีก
เนี่ย นี่นั่นเลยว่าเฮ็ดนาสามสิบไร่
ขายเขาสามสิบไรมันก็ต้องกินบ่นะ
ขาย ขายข้าวสามสิบไร่หมดเลยมาจงมากิน
บ่จงไว้จักเม็ดเลยแล้ว
มันมีที่กั้นอยู่ที่ไหลครับ
เอาพี่น้องเด้อวัดลองชิมดูช่างขวัญชิมนะครับช่างขวัญเด้อ
ครับเดี๋ยวผม
วันนี้อาหารปลาของแต้นะครับวันนี้อ่า
ออกขมๆนิดๆเนาะ
เอาเขาใส่ดีเอาใส่ดีปลาไหลด้วยแท้จริงคืออร่อยนะเอาดีวัวเขาใส่ด้วย
ดีง่อยอ่ะ
ยี่ห้ออะไรครับ
มามาบอกยี่ห้อก็ได้ฝาเหลือง
แน
อ่่ามาเลยจิ้มกินกับข้าวได้ครับน้าจิ๊ดเอาเด้อ
โอ้ที่นั่นพ่อสุด
บอกซิมเรากินข้าวอีหลีเลือดที่นี่
มัน
เนี่ย
เบื้อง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 
อัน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 นี้มันเป็นของ
อมปลาไหล
ของโรงเรียนในออม
อืม
ออมบานี่ของ
อ่า
ของพญายจิตมันสิมีผักกันจองมีผักมีอย่างเนาะออมอันนี้มันมันคนละสูตร
อ่าอ่าอ่าครับ ออมออมคนเหนือ
คน
ออมเจียงไฮ้เนาะ
ยำจ้า
อ่าเอายกนั่นเลย
เราสูตรนี้
ผมจำลอม
สุดยอดผมมันไม่ออกผมมันลำไง
มาแม่
เอาจานมาขึ้น
มาแม่แม่นาลีเอลีแม่แม่เซียนลี
ไปตั้ง ห้าเดือนที่แล้ว
โอ้จำได้อยู่เว้ย เอาใส่อย่างไปเนาะว่ะทีนี้
บ่แม่น มันบ่มีจักอันเลยอยู่นั่นเขาเอาไปจนสิเบิดผมเลยเหลืออันนี้ไว้ผมเลยว่า อันนี้บ่แม่นจานผม
จะไหนนั่นเลย
คือแจ็คพอต
เหมือนหรอก
ผมใส่ลูกโดดไหลดิ
เจ้า ดีอ่ะ จานผมจะเอาไป
ผมโดนดีอ่ะ
โดนดีเจอของดี
โอ้ยขมหวานครับ
ผมเร็วเลย
โอ้
ขมหวานกับวัด
เขาบ่กล้าเอา
ของดีพี่น้อง
โอ้อัน
เขาใครป้าอยู่ไหนนั่นอยู่ไหนดี
คันบีบีปลาไหลมันที่ผมออกออกมันหวาน
อืม อ่อนหวานนี่
ให้ให้ครับดีว่า
อืมกัดเข้าไปปุ๊บ
พี่น้องอันนี้อันนี้คือแบบไม่ต้องไม่ต้องสับปลานะครับแต่ว่า
ผมเลย
อะไรเดี๋ยวสิจัด
มันจะนุ่มแล้วก็มันก็จะ ขมขมพอดีนัว
โอ้
อ่าเข้าอุ่นๆนั่นเลยมาแล้วเข้ามาแล้ว
ความมีกับมีเนาะ
อ่า
ว่าง
อืม
เล่นเล่นเล่น
อุ้ยวัด เขาเติมกันมา
ดีอ่ะ ขึ้นแล้วเด้อไฟขึ้นแล้วเด้อ
อืม เอาอีกมาอันนี้
นั่ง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 แซ่บแซ่บอ่ะเผ็ดไป
อืม
ไม่ไม่ยากหรอก
เสียว่าเจอลูกโดดพี่น้อง
นี่ละ
โอ้แซ่บอยู่ดิ
แซ่บมาเนาะ
แบบหน้าไล่ตา
อืม แซ่บอยู่ดิ
น้ำกันมันแซ่บๆตัว
เจออีกแล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนเนี่ย
ถ้าบ่ได้ยากกันมันบ่แซ่บ
อืมดีดีดีปลาไหล อ่ะเฉลียนั่งนั่งนั่ง
มันต้องแย่งกันสักหน่อยมันถึงจะอร่อย
อืม เดี๋ยวซิมซิมข้อหนูอะไรก่อน มาตรฐานยังไงน้อง
เอา อาทิตย์เราเรียกว่าลงมือนี่
อืมกัดนั่งเอา
มืออื่นนี่ผู้ใดอยู่ไหมมันหวายเนี่ยมันจะปิดถนนได้มืออื่นนี่
เป็นยัง
ประกาศเฮ้ยบหลวงประกาศแล้วเด้
เป็นยัง
ปิดถนนซอยนี่ไหม
เป็นยัง
เอาคุณจะลองรถใหม่เนาะ
บ่
ปิดซอยแล้ว
ลองรถใหม่แล้วดิ
เออ มา
เว้ยเดี๋ยวเขาออกชิปก็ได้เขาก็ไต่เอาเอง
พี่น้องสีเมืองครัวหนูทะเลพี่น้องเนื้อแซ่บๆพี่น้องเนื้อนี่นะบอกไว้ก่อนเลย
ไว้
บ่หลัง
น้ำมัน ใส่วะ
บ่หลัง
ไว้ไอ้ไหม
บ่หลัง
เขาบ่หนึ่งเขาบ่หนึ่ง
พี่น้องโอ้ครัวหนูหอมๆครับพี่น้อง
เอาอยู่ยังไงไป
กินข้าวแบบแซ่บๆกินพี่กินน้องกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะ
ไอ้น้อง
แซ่บๆครับ
ไปยังไงมันยังกินไป
ใส่งานลูกแม่ไงท่าน
อืม
แม่ลูกแม่ขาย
ชีวิตมันต้อง
ไปไปไปเอาเงี้ยนั่นลุง
ไปหากินร้านอาหารแบบนี้นะครับแบบนี้
แต่แม่ใส่
อืม
เดี๋ยวก้องเขา
ฮะวันนี้
เนี่ยละเงี้ยไอ้
อาหารป่าเต็มร้อยครับพี่น้อง อืมแซ่บเลย
ใจเย็น
ไอ้นะมันกินได้
น้องคนนี้ก็
บัดนี้ใช่
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะก็โอ้ยขอบคุณนะเลยวันนี้พี่น้องดูแซ่บแซ่บเบิ้งเอาไม่ไม่ต้องบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยพี่น้องดูนี่
หมดแล้ว
พูดเลยไหม ตั้งแต่เสียวัดกับช่างขวัญได้อ๋อนี่เจมนอภิธนาการจากร้านพรพิมลการค้าครับ
สดเลยเจ๊
เขาเอามาส่งให้เจมนเมื่อกี้นี่ดินเป็นๆนี่ได้พี่น้อง ตัวนักร้องใต้ดิน
อันนี้นักร้องบนดิน
ฮะ
นี่นักร้องบนดิน
อ๋อ เดี๋ยวเราทริปนี้นะเราเอาเครื่องลำโพงด้วยนะเอาไมโครโฟนไปด้วย โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานนู่นแล้วเนี่ย
ข้างทางเลย
ชวนนั่นเลยอยู่พยายามป้ายยานั่นเลยนั่นเลยก็นั่นเลยบอกถ้าไม่เข้าพรรษาเนี่ยจวดอยู่ดิ
เมื่อกี้อ่ะบอกว่าสี่วันนี้จะไปอยู่
อ่า
บอกว่าหกวันไม่ไป บอกอุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งก่อนแล้วตั้งก่อนว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยัง
ลืมไป
เดี๋ยวไม่รู้ตัวอีก
กับกับ
ลุงเด่นก็ซื้อกีตาร์มาไว้เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์
ปัดทีโทปอเซียนลีจะเล่นกีตาร์อีกแล้วมาที่นี่
ไม่เล่นเป็นก็ได้นะ
โอ้คักแต่ว่ามีกีตาร์มีสองอันของปองคุณอ่ะยามาฮ่าพุ่นอ่ะ
นาคอร์ดได้นาเอนาบีบอก
ที่อยากฟังเสียงแคนน่ะถ้าใครเป่าแคนเป็นนะผมสุดยอด
ไอ้ดีก็เป็น
อืม
เป็นเหรอ
แค้นบ่เป็น
อ๋อ
แต่กีตาร์
โอ้โอ้ค่ะ
พินบ่เป็น
แคน
พินนี่ลูกพี่ใหญ่มาเลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวคืนนี้เราก็กินข้าวกันอีกแป๊บหนึ่งเพราะนี่เรามีนัดกันแต่ตื่นแต่เช้าเนาะรอติดตาม อี พี การเดินทางของเราต่อไปได้นะครับพี่น้องจะเป็นยังไงไม่รู้ละสามผู้เฒ่า
หาผู้เล่าเลยเหรอ
นี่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 
อ่า
สามลุงสามลุง สามลุง
นกนานนกนาน
ลุงลัง
เลี้ยวหันหันหันอ่า
เอาเอาใจฝากไปทั้งสามคน
เออ ถ้าไม่ติดเข้าพรรษานั่นเลยอาจจะไปนะพี่น้องเดี๋ยวมีทริปเรื่อยๆ ก็คือเป็นบรรยากาศการเดินทางให้ดูให้เห็นนะเป็นยังไงรอติดตาม อี พี หน้าพี่น้อง คืนนี้โรงเรียนกับทีมงานขอตัวไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเราจะรีบไปนอนกันละ
ที่ไปนอนพักผ่อน
อืมอืมประมาณไม่เกินตีหนึ่งเราจะนอนกันแล้วครับ แล้วพรุ่งนี้ตีห้าเราตื่นกัน ไปแล้วเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณนักเรียนหลายๆเด้อนักเรียนเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ
เดี๋ยวสนุกสนุกว่าจะจามคลิป
ครับ
จ้าเดี๋ยวมีของดีมาฝากนักเรียนคือเก่าอ่ะไปละขอบคุณช่องขวัญครับช่องขวัญออนทัวร์นะครับเสียวัดนะครับ แล้วก็เจมนร้านพร้อมที่มนการค้าหลังตลาดสดเทศบาลบ้านเหล่าพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ
กี่ปมกี่ปม
ขอบคุณเจทานเด้อขอบคุณเซียนลี
มาครับครับสวัสดีครับ
มือมือมือล่ะที่ปมบ่เอาปลาข้าวบ่เมื่อกี้ว่าจังใดก็
เดี๋ยวเราจะไปหาปลาข้าวกันจักหน่อย
ว้าโถ่
หน่อยของแท้เนาะ
คัก อืมรับรอง
มีหมายแล้ว
เออมี
ไปละผู้จัดการส่วนตัวไปละเจอกันใหม่ อี พี หน้าสบายดี
สวัสดีครับทุกคน